เฮ้ยมันจะมีใครขโมยไหมนี่
อืม
ปิดบ้านปิดบ้านก่อน
ปิดบ้านพี่ไม่ต้องปิดหรอกเพราะว่าพี่ไม่มีแบบไม่มีสักตัวเลย
เอาอินนี่
อืม เฮ้ยเฮ้ยมัน จะมาซื้อมันจะมาซื้อ
เออ มีใครแย่งวะนะ
เอ้ยหน้าจอมันสั่นๆปะ
โห กระตุกอะ
เออ มันแย่งอ่ะ อะไรวะ
พี่ภูมิรอขโมยเหรอ แต่มันกระตุก
เออ อ๋อ เฮ้ยสมุดขโมยบ้านสักใครดีวะ
ลองเห็นลองเห็น
ตัวแล้ววันเนี้ย
แป๊บนึงนะหนูเข้าเครื่องเล็กแล้ว
อย่าอย่า
ขโมยกันเองแล้วเหรอ
อืม
รอปิดบ้านเลยรอปิดบ้าน
พี่ภูมิไม่ขโมยของคนอื่น
ฮะ
ไม่หาเงินเองมั่ง
ยังไม่ขโมยเลยเนี่ย
เอาของฟรีเหรอ ของฟรีไม่มีอยู่ในโลกนะพี่เราต้องหาเอง
เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่เฮ้ยไปแล้วหานเหรอหานเหรอ เฮ้ยอันนี้ขโมยกันเองนะเนี่ย
คือปล่อยไว้อย่างเงี้ยปล่อยไว้ข้างในเนี่ย
เออขังไว้ขังไว้
ไอ้ตัวนี้เนี่ยเอาไอ้ตัว
อย่า มันใช้ Robux ได้ด้วยนะในการแฮกออกอ่ะ
เนี่ยเหรอ
39อ่ะ
เอาตัวนี้ก่อนเผื่อไปเอาเงินนี่
แต่อันนี้ว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบของน้อยอยู่
อ๋อ
ยังไม่เยอะ
โอเคโอเค อ๋อ
จะขโมยหมดเลยเหรอ
ทุกอย่าง เอาโจเข้ามาแล้วไง
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วรอก่อนรอก่อนหนูเปลี่ยนเครื่องเร็วเพราะว่าเครื่องนั้นมัน
อืม
มาแล้วเออ Brainrot Brainrot
โดนแล้วโดนขโมยแล้ว
นี่อันนี้คือตัวหนูก็ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะมีแต่อีพิซซ่านี่นี่อะไรของมันก็ไม่รู้ ล็อกค่ะล็อกค่ะ
อืม
มีเงินเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ อ่ะ พี่โมจ้า
โอ้ย
เอาหนูออกนะเอาหนูออกนะหนูไม่
ออกก็เสียนะ
เดี๋ยวเอากระเสีย โอ้ยโอ้ยโดนโดน
จะออกดีๆยังขโมยตัวเล็กไปอีก
นี่ก่อนละตัวนี้พี่อยากเสียตังค์ซื้อ
เอาไปเถอะเอาไปเถอะตัวนั้นมันตัวถูกพี่ เอาเงินละ1 บาทนะจะเอาเหรอ
อืม ตัวละ1 บาทเอาด้วย
คืออะไรขโมยกันทำไม
ไม่ขโมยเลย ไอ้ตัวเขียวมันขโมยอ่ะไอ้ตัวเขียวอ่ะ
เอ้ย
ไอ้ตัวเขียวมันขโมย
ออกไป ตัวเขียว
เขียวมันจะขโมย
อะไรของมันวันนี้
แต่ก็
ช่วยด้วย
มันจะขโมยไปแล้ว เอา
มันเอาตัวถูกไปเหรอ ไม่เป็นไรหาใหม่ได้
เอาตัวถูกๆไปอ่ะ
อย่างนั้นก็ว่าเออ ไม่มีปัญญากันเหรอวะเนี่ย
ยึบ เรื่องหนเรื่องหน
ไปแล้วคาโบคาโด บีบีคิวี ไม่นะบีบีคิวีฉัน
ลองหนแกล้งคน
โอ๊ย
กีวีกีวี
บีบีคิวี
บ้านนี้เลยกี่เว
อืม
โอ๊ย
โอ้มาตัวเขียวๆจะขโมยอย่างนั้นน่ะ
เหรอ
อืม เอาไปเนี่ย เวิร์ดนะ เออว่ะ ตัวดีอยู่นะ ดูดิ มันออกแบบมาเนี่ย
ไม่ค่อยซื้อ
นี่อยู่นี่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันไปแล้วไปแล้ว
ซื้อซื้อซื้อ
ไปแล้วไปแล้ว โอเค
ตีไว้ตีไว้
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่ แต่มันหลบได้ดิ
กูอยู่นี่
ตีไปไป
เฮ้ย
อุ้ยมันไปนู่นแล้ว เข้าบ้านแล้ว
เฮ้ยบ้านกูบ้านกู
ล็อกบ้านล็อกบ้าน
อยากได้บ้านที่มันมีตัวไอตัวยักษ์เขียว
Trulimero Trulicina.
เฮ้ยอะไรอ่ะนะกี่บาทเนี่ย
แม่มันต้องขโมย
กี่บาท เอ้ย 300K เลยเหรอโอ้แพงจัง คาปูชิโน่ 10K
เรียนเรียนดีๆไม่ได้ต้องขโมย
เออ จะขโมยทำไมเอ่ย
งั้นบ้านหลังนี้ไงบ้านหลังแรกเลย
เฮ้ยเอ้ย
อะไรกันนะ
เอ้ยน้องอินซีน้องอินซี
ตรง
โอเคลงเลยมันเคลง
ตรงทางทางมันออกปะ
นกอินซีนกอินซี
รอปิดบ้าน
ตรงนี้นะ เออมาต้องบ้านหลังท้ายอะหลังท้ายมีคนอยู่ปะ
อีปิกอีปิก
ไอ้ตัวนั้น
นี่เลิศ
ไม่มีที่บ้านมันอะ
เลมอนนก
หืมเสียดายเลย น่าจะเขาไปล็อกบ้านมัน
เอามาเก็บอัปเกรดตัว epic โทนไอ้กอง epic epic ทำไมพี่ขโมยกันตลอดเลยใช่ไหม
เออ
ขโมยตลอดเลยเหรอ ไหนวะตัวอันนี้นี่ไงตาตะ
ถ้าตุกตัวก็ตุกตัว ถ้าตุกตัว
เฮ้ย ดีหนูไม่ขโมยของคนอื่นก็เลยจะไม่ค่อยมีศัตรูแต่มันจะมีศัตรูอยู่คนนึง แม่งจ้องจะขโมยของหนูตลอดหรอ แล้วแต่นะแล้วแต่นะ เอ้ยออกอย่าติเฮ้ย
ขโมยตา ขโมยตาตะ
เอ้ยพี่ภูมิเอา พี่ภูมิขโมยทำไม
วิ่ง
หนูไม่ชอบแบบคนแบบเนี้ย
แค่วิ่งเฉย โอ้ย
รอเวลารอเวลา
พี่ภูมิออกไป
ลา ลาลูลู
ออกไป
เอาตัวมาหอก
ถ้างั้นหนูออกแมปนะ
ใจเย็น
หนูไม่ชอบคนแบบนี้นะพี่
ภูมิหยิบของรอแล้วรอมันออกมา
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่ขายเดี๋ยวพี่ให้คืน
พี่ภูมิออก
เป็นคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์
ออกเลย
โอ้ยบานานีตัวดีตัด
ไปเลย
บานานีอยู่นี้บานานีบานานี บานานี
เอ้ย
ก็เอาบานานี
แล้วนั่น ออกไปพี่ อ่ะตีอย่างเงี้ยไม่หยุดอ่ะ
คือมือปัดพิมพ์
ออกออกออกพี่ พี่ภูมิไม่เอาไม่อยากเล่นแบบนี้
เออ จูว่าเล่นขาเคไม่ใช่เหรอ
ไม่ชอบแบบนี้หนูไม่อยากให้ใครขโมย
เดี๋ยวพี่เอาตัวนี้ก็ได้
เอาตัวถูกๆเอาตัวหนูไปเอาตัวหนูไป จบจบ
อ่า
ตายพี่ขอบ้าง
โอ้ย
ขอบ้างขอบ้าง
เฮ้ย
โดดโดดโดดเลย
พี่ภูมิ
อ่ะเอาถ้างั้นเอาบือบือก็ได้บือบือไปเลยพิมพ์
เอาเลยนะ
ตัวเนี้ยตัวไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย
ไหน
ไหนตัวเนี้ย
เออเอาไปเถอะ
สีเขียวนะ
เออไปเถอะ
โอเคอ่า
ก็วางตัวนี้ก่อนสิ
ฟังเนี่ย
วางไว้เออหนูต้องตีก่อนใช่ไหมนะ ตีก่อนตีก่อนพี่ เดี๋ยวเหลี่ยมเดี๋ยวเหลี่ยมอีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้าโดนกระเด้ง ไปเลย
เบื่อนะพี่
ออกไป ว้าย เนี่ยพี่จะเอาตัวเนี้ยแล้วหนูอุตส่าห์หามา
อ่าอ่า
ปืนหล่นปืนนี้
อ่า
ออกเดี๋ยว
อ่าพี่เอาตัวนี้ก็ได้ตัวเขียวๆเนี่ย
ตัวไหนตัวเขียวโอเคเอาไปเลยเอาไปเลย
ตัวนี้ไง
เชิญเชิญเชิญ อะไรอ่ะ
มีตัวเขียวไง
อะไรมันเกิดอะไรขึ้น โทรศัพท์ก็ยิ่งไม่ดี
เอาตัวนี้ก็ได้
เออเอาไปเลยเอาไปเลย
ไม่ออกเลยเนี่ย กำลังเอาตัวเขียวไปเนี่ย
เฮ้ย
ตัวเขียว เอาตัวเขียวไป
ซื้อกับดักไปวางซื้อกับดักไปวาง
ไม่มีเรื่องเลย โอ้ย ของเต็มเลย อย่า เป็นอะไรกันนักหนาวะ
พี่ตัวเขียวไป โอ้ยโอ้ยตัวเขียว เอาตัวเขียวไปเนี่ย
เก็บเงินซื้อตัวดีๆดีกว่า
ฉีดน้ำปื้อฉีดน้ำปื้อ
เขียวตัวเขียว เอาตัวเขียวไป
นี่นะ อ๋อ
Bye, have a great time.
แล้วใครเข้ามา
โอ้แล้วใครเข้ามาเนี่ย
แล้วพี่ภูมิอยู่ข้างในบ้านนั้น
พี่ผมแม่งจะเอาอะไรให้ได้เลยใช่ไหม อะไรวะน่ะ อะไรอะฮะ เดี๋ยวไปหาจวนดูก่อนทุกคน